ของฝุ่นเนี่ยนะครับไปดูสถานการณ์ฝุ่น PM สองจุดห้า ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่ารุนแรงขึ้นนะคุณจอท่านผู้ชม
ค่ะ
จนณตอนนี้เด็กอายุ แปด ขวบนะฮะมีอาการคือตื่นมาเลือดกำเดาไหลเลยอ่ะ
โอ้ ตื่นมาเลือดไหลเลย
ใช่ตอนนี้เนี่ยนะฮะเอ่อเพราะว่าโพรงจมูกอักเสบหูอักเสบด้วย
อืม
คุณหมอเตือนแบบนี้ครับว่าปีนี้ผู้ป่วยจากฝุ่น PM สองจุดห้า เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่แล้วกว่า
ค่ะ
สามหมื่น คน คือตอนนี้ที่เชียงใหม่หนักมากนะเด็กหลายคนเป็นแบบนี้นะตื่นมาปุ๊บเนี่ยเลือดกำเดาไหลนะครับเป็นอาการจากฝุ่น
อืม
เพราะฉะนั้นคุณหมอย้ำว่าเลี่ยงทำกิจกรรมกลางแจ้งถ้าจำเป็นต้องออกกลางแจ้งเนี่ยต้องใส่หน้ากากป้องกันนะครับท่านผู้ชมนี่คือเรื่องราวของน้องข้าวหอมเด็กหญิงวัยแปดขวบนะครับน้องเนี่ยอยู่ในตำบลสันผีเสื้ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ตื่นมาตอนเช้าเลือดกำเดาไหลทันทีคุณพ่อเนี่ยต้องมาปฐมพยาบาลเบื้องต้นจนอาการน้องดีขึ้นพร้อมกับเล่าให้ฟังแบบนี้ครับว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาน้องข้าวหอมเริ่มมีอาการปวดหัวหายใจลำบากเหมือนกับจะเป็นหวัดนะแต่ไม่มีน้ำมูกแล้วก็มีไข้ช่วงกลางคืนกับตอนเช้าแต่ตอนกลางวันเนี่ยไข้ลดนะครับมีอาการอ่อนเพลียแล้วก็เริ่มมีอาการปวดหูเพิ่ม เป็นอย่างเนี้ยวนไปจนเกือบครบหนึ่งอาทิตย์แล้วก็เลยพาไปหาหมอหมอวินิจฉัยว่าเป็นโพรงจมูกอักเสบแล้วก็ส่งผลไปยังหูเริ่มมีอาการอักเสบด้วยนะครับหมอก็เลยให้ยาฆ่าเชื้อกลับมาดูอาการหนึ่งสัปดาห์ถ้าไม่ดีขึ้นให้รีบพาไปโรงพยาบาลผ่านไปแค่หนึ่งคืนน่ะปรากฏว่านี่ครับเลือดกำเดาน้องไหลออกมาอย่างที่เราเห็นเชื่อว่าสาเหตุมาจากวิกฤตหมอกควันในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะไม่ได้ออกไปไหนเพราะเป็นช่วงปิดเทอมก็ตามประกอบกับนี่ขนาดเปิดเครื่องฟอกอากาศทั้งวันนะคุณจอย
โอ้ค่ะ
ยังเป็นแบบนี้เลยนะครับแปลว่าเครื่องฟอกเอาไม่อยู่แล้ว ขณะที่ทางด้านของคณะแพทยศาสตร์มช.ก็ประกาศเตือนภัยวิกฤตหมอกควันภาคเหนือในจังหวัดเชียงใหม่กระทบหนักต่อสุขภาพประชาชนนะครับย้ำให้เลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งถ้าจำเป็นให้ใส่หน้ากากอนามัยชนิด เอ็น เก้าสิบห้า และใช้เวลาสั้นที่สุดนะครับและให้ปิดหน้าต่างประตูอย่างมิดชิดใช้เครื่องฟอกอากาศที่มีประสิทธิภาพในการกรองฝุ่น PM สองจุดห้า และมีการเปิดเผยสถิติผู้ป่วยจากพิษฝุ่นควัน PM สองจุดห้า เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่แล้วกว่า สามหมื่น คน
ค่ะ
พุ่งสูงกว่าช่วงเดียวกันของปี หกหก เกินเท่าตัวแล้วแปลว่าปีที่แล้วเนี่ยมีคนเข้าโรงพยาบาลหลักหมื่นกว่าคน
อืม
ปีนี้ สามหมื่น แล้วคุณจอย
แต่นี่เพิ่งผ่านมาไม่กี่เดือนเองนะคะ
อืม